ใกล้รถไฟจะมาแล้วก็ มาส่ง รอรถไฟมาส่งถึงที่ นะรถไฟมาถึงกี่โมงคุณคิม
พระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์
พระจันทร์ก็เอาเนอะ <laughs> โอเค อันนี้นี่คนเก่งนี่หนุ่มน้อยคนเก่งธนกฤษ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วคุณคิม
โอ้ยเห็นไฟแล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
จับลูกแล้วนะเห็นไฟแล้ว
ตอนนี้กี่โมงเหรอ
นี่มาขนาดนี้ยังเจอเซเว่นเลยนี่เซเว่น
8เหรอ
ตอนนี้
อันนี้ประตู
1 ทุ่ม 40 ทุ่ม 40
นะ ทุ่ม 40
สถานีเดินออกมาแล้ว นู่นไงมาแล้วไฟมาแล้วนั่น
โอเค เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเห็นรถ ขออีกทีนู่นไง เห็นไฟจ้ามาแต่ไกลนะครับ รถขบวนที่จะมารับคุณตาคุณยาย กลับไปที่ควนเนียงสงขลากำลังมาครับ
ไม่ล้างนี่
นี่
ได้
ขบวนนี้เข้ามาใกล้แล้ว
ที่หาดใหญ่นะมันจอดอยู่แล้ว
อันนี้มาจากกรุงเทพนะครับมาถึงจุดนี้ที่จะไปหาดใหญ่ไฟจ้ามาเลย
ที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหินท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหินโปรดลงจากขบวนรถขนรถสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาไปยังที่ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ โปรดส่งเส้นทางชะลอทางที่หนึ่งรถด่วนพิเศษนำชินารัตน์ที่31ส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่
เราก็ มารับ มารอส่งคุณตาคุณยาย
The platform number 1 the special express train number 31 from Bangkok to หาดใหญ่
มาถึงแล้ว โอเค นี่ครับขบวนรถไฟก็ได้จอดสนิทแล้วนะครับ ตายายก็พร้อมที่จะขึ้นรถแล้ว ถึงมาส่ง ตาหนูขึ้นรถแล้วนะครับคุณยายขึ้นไปแล้วนู่น คุณเงินก็มาส่งกระเป๋าให้ยาย สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายตาหนูนะครับ ขบวนปิดแล้ว คุณตาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ ลากันแล้ว
ดำดำเป็นก่อน
โอ้ สิ้นสุด ตู้สุดท้าย bye bye รถไฟ bye bye นะครับ bye bye ไป รถออกแล้วนะครับนึกว่าจะจอดรอนาน แต่ว่าแค่แป๊บเดียว แค่มารับคนขึ้นเสร็จ ก็ออก เดินทางต่อ
ฝั่งนั้นเขาไม่ได้ปิดประตูอ่ะเขา
ไป ภาคใต้ไปที่หาดใหญ่ แล้วก็ไปถึงสถานีรถไฟ ที่ควนเนียงสงขลานะครับ ไปแล้วครับขบวนรถไฟตายายลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ